มรสุมชีวิตถาโถม ลั่นทุกอย่างมันแตกสลาย ดีเจแมนพาใบเตยไหว้พระขอพร หลังเจอมรสุมชีวิต มรสุมต่างๆได้ผ่านเข้ามายังชีวิตครอบครัวของนักร้องลูกทุ่งสาวสวย ใบเตยสุธีวัน และสามีดีเจแมนพัฒนพล ที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองได้มีชื่อเกี่ยวโยงกับคดีฉ้อโกง ฟอเร็กซ์ ทรี ดี จนทำให้ครอบครัวของใบเตยเกิดความเครียดหลายเรื่องตามมา จนกระทั่งแฟนหนุ่มของน้องชายลุกชาญวิทย์ ประสบอุบัติเหตุรถล้ม ศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรง มีเลือดออกในสมองหู และกะโหลกแตก ทำเอาใบเตยและน้องชายถึงกับตั้งตัวไม่ทัน โดยทั้งสองยังออกมาอัปเดตอาการต่างๆให้แฟนๆ ได้ทราบกันอยู่ตลอด ล่าสุด ดีเจแมน ได้ออกมาโพสต์ภาพใบเตยขณะที่กำลังนั่งกราบพระพุทธรูป พร้อมลงแคปชั่นว่า รักแม่นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เข้าใจว่าทุกอย่างมันแตกสลาย พ่อจะอยู่ข้างๆเสมอ หลังจากที่ดีเจแมนออกมาโพสต์ภาพ ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาส่งกำลังใจกันมากมาย